มาต่อกันเลยนะคะกับเพื่อนๆชาวมังกรนะคะ ขอพลังงานภาพรวมให้กับชาวมังกรในช่วงเดือนมิถุนาหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะสถานการณ์ภาพรวมของชาวมังกรเป็นยังไงบ้าง โอ้ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายเลยนะสำหรับชาวมังกร มันมีเรื่องที่เราจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันแต่จบสวยมากๆ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยมีมีความคาดหวัง มีเป้าหมาย มีสิ่งที่ มันเหมือนเรามีเรามีไอเดียลเรามีภาพในอุดมคติว่าเราอยากจะเป็นแบบนี้ เราอยากประสบความสำเร็จแบบนี้ เราอยากมีความสัมพันธ์แบบนี้ เรามีภาพในใจในสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็ เหมือนสู้สุดพลังในการที่จะไปถึงจุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอง ในเรื่องของการงานการเงินอะไรก็ตาม เราก็รู้สึกว่าเราอยาก เราอยากถึงจุดหมายแล้วเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ซึ่งเพื่อนๆกำลังจะได้รับสิ่งนั้น สิ่งที่เราลงทุนลงแรง ความตั้งใจ ความเด็ดเดี่ยว เอ่อ การต่อสู้ของเรา เรากำลังจะถึงชัยชนะ เรากำลังจะประสบความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รู้สึกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงว่าด้วยความที่เรามุ่งมั่นมากๆ พลังงานเราอาจจะมีความรู้สึกที่มีความแข็ง อยู่บ้าง มันมีมันมีพลังงานของการแบบต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็มีความขัดแย้งขึ้นค่อนข้างเยอะ อืม แต่อย่างที่กวางบอกอะ่ะ มันเหมือนกับว่าเรามีเป้าหมาย เรามีฝันในใจ เรามีฝันที่ไกลแล้วเราอยากไปให้ถึง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ระมัดระวังนิดนึงว่าถ้ามันมากเกินไป มันอาจจะทำให้เรามองข้าม เอ่อ ความรู้สึกของคนบางคน หรือเรามองข้าม อะไรที่มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน เราอาจจะ มันอาจจะทำให้เรา ทำบางสิ่งบางอย่างหล่นหายไประหว่างทางที่ที่เรามีโฟกัสที่ชัดเจน ที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอะไรเงี้ย สำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนมีคู่ มันมีความรู้สึกที่ว่า ด้วยความที่เราไปมุ่งมั่นทำงานน่ะ เรามันระวังความขัดแย้งนะ หรือบางคนถ้าอยู่ห่างกัน หรือว่ามันมีแบบเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยว เรามันระวังความที่เราแข็ง เรารู้สึกว่าเรา เราเหนื่อยแล้วกับเรื่องของการงาน หรือบางคนเนี่ยมีโอกาสด้วยที่จะมีคนแบบใหม่ๆเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอน ซึ่งจากเดิมที่ห่างกันอยู่แล้ว บางคนอาจจะห่างกันที่ระยะทางจริงๆ หรือบางคนมันอาจจะระยะทางไม่ได้ห่าง แต่ด้วยความที่มันต่างคนต่างไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์ มันก็เลยเป็นแกลบเป็นช่องว่างที่ระมัดระวังว่าจะมี เอ่อ อาจจะทำให้มันเกิด ความรู้สึก ที่มีคนอื่นมาแทรกได้ง่ายขึ้น เออ มันมีพลังงานใหม่ๆเข้ามา แล้วมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบ มันชุ่มชื้นหัวใจ อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้ที่ วันหนึ่งที่ความสัมพันธ์เดิมอ่ะ มันมีปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามที่มันรู้สึกว่ามัน มันไม่มั่นคงและ มันก็จะเป็นช่องว่างและที่ทำให้คนใหม่ๆ มีโอกาสเข้ามาแทรกได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ระมัดระวังเนาะ แต่ถามว่าแยกแยะกันไปเลยไหม ก็ว่าก็ยังหรอก แต่เพียงแต่ว่ามันดูมีโอกาส ทีนี้สำหรับคนที่เป็นคนโสด ค่อนข้างจะอยู่ยังคนเหงาเหงา แต่เรามีเสน่ห์นะ เรามีเสน่ห์ แล้วเราก็มันเหมือนกับคนที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้ต้องการความรักความสัมพันธ์ แต่เวลาอยู่คนเดียวก็เหงา แต่เวลาที่มีคนเข้ามาก็รู้สึกว่าฉันสตรอง ฉันโอเค ฉันมีเสน่ห์ และฉันก็รู้สึกว่าฉันยังอยากอยู่คนเดียว คือเรามีเสน่ห์มากๆ ชาวมังกรที่เป็นคนโสด แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวได้ เราแฮปปี้ เรามีพร้อม เรา เราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาความรัก แต่ถามว่าเวลาอยู่คนเดียวเป็นยังไง เหงาสิจ๊ะ The Moon มันก็เหมือนมีความย้อนแย้งในตัวเอง เออ อยู่เบาๆ ทีนี้สำหรับคนที่มีคนคุย คนคุย เอ่อ ถ้ามีคนคุยอยู่แล้ว ระมัดระวังว่าอาจจะมีคนเก่าๆที่อยากกลับมาคุย คนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเรา เขาอาจจะอยากกลับมาแบบฟื้นฟูความสัมพันธ์ใหม่ หรือถ้าคนที่มีคนคุยแล้วมีปัญหากันช่วงก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ว่าคนคนนั้นเขาคิดถึงเรา แล้วเขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันฟื้นคืนกลับมาดีได้เหมือนเดิม กลับมารู้สึกแฮปปี้กันเหมือนเดิม แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาอยู่ ก็เป็นไปได้ว่ามันมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ เป็นเหมือน เป็นเหมือนคน คนในอดีตชาติของเรา เออ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า คนนี้แหละเป็นคนที่ฟ้าประทานมา ซึ่งมันมีโอกาสมากๆ ถ้าเป็นในกรณีที่สามก็คือ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เราค่อนข้างมีความคาดหวังกับคนนี้ค่อนข้างเยอะ มัน มันมีความรู้สึกที่ดีมากๆ แต่มันก็มีความกลัวอยู่ในนั้นเช่นกันว่ามันจะไปรอดไหม เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีคนคุย ก็มองว่ามันมีหลายเคสมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองว่าถ้าเราอยู่ในเคสที่หนึ่งหรือสองหรือสาม สถานการณ์ก็จะเป็นประมาณที่กวางเล่าไป ทีนี้คำแนะนำ อู้ชาวมังกรความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เพราะฉะนั้น หยิบเราเป็นคนที่มีความสามารถมากๆอยู่แล้ว หยิบมาใช้ให้ถูกจังหวะ ให้คือรู้ รู้หลบ รู้หลีก รู้ว่าตอนนี้เราควรนิ่ง รู้ว่าตอนนี้เราควรที่จะลุก รู้ว่าตอนนี้เราควรที่จะรับ รู้ว่าตอนนี้เราควรที่จะผ่อนคลาย รู้ว่าตอนนี้ คือเราถ้าเรารู้กระบวนท่า รู้ที่จะหยุด รู้ที่จะเดินหน้า ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้ว สิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังเนี่ย เรากำลังจะไปถึงแหละ เรากำลังจะได้เฉลิมฉลอง เรากำลังจะได้พักผ่อน รีแลกซ์ อย่างที่เพื่อนๆต้องการ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวมังกรนะคะ